เพชรหน้าทั่ง ธาตุศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์คุ้มครอง ป้องกันและคงกระพัน แร่ธาตุที่มีคุณวิเศษในตัว มีพลังรองเพียงเหล็กไหล คุ้มครองเจ้าของคงกระพันแคล้วคลาด นอกเหนือจากวิชาอาคม การสักยันต์ครอบวิชาแล้วนั้น ยังมีวัตถุธาตุศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์ตามพลังธรรมชาติ ยกตัวอย่างที่คุ้นหูจากในภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์ได้แก่ตับคนเป็นเหล็ก เคราคนเป็นทองแดงเป็นต้น แต่ยังมีวัตถุธาตุอีกหลายอย่างที่มีฤทธิ์ในตัว ซึ่งที่จะพูดถึงในที่นี้ ก็จะขอกล่าวถึงแร่ชนิดหนึ่งที่เป็นที่กล่าวขวัญในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ อย่างเพชรหน้าทั่ง สำหรับเพชรหน้าทั่ง หรือแร่ไพไรต์จากการค้นหาข้อมูลพบว่าเป็นแร่ธาตุอยู่ในตระกูลอัญมณี มีลักษณะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมฝังอยู่ในเนื้อหิน ประกอบด้วยธาตุที่เป็นแร่ทองคำและแร่เงินผสมอยู่ด้วยกัน สีจึงออกเหลืองนวลทองอมเงิน มีฤทธิ์อำนาจในตนเอง ด้วยจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในธาตุโลหะ ส่วนในความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณ เชื่อกันว่าเพชรหน้าทั่งนั้นเป็นสมบัติของฤาษีตาเพชร ซึ่งเพชรหน้าทั่งเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่จะทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ได้ไปบูชาด้วยความศรัทธาและขยันทำมาหากิน ย่อมทำให้เกิดโชคลาภร่ำรวยขึ้นเป็นสรรพคุณ108 ธาตุกายสิทธิ์มีฤทธิ์เป็นรองเฉพาะเหล็กไหล สำหรับธาตุศักดิ์สิทธิ์นี้จะมีมากในภาคใต้ โดยเฉพาะในจังหวัดพัทลุง ในข้อมูลที่เผยแพร่กันในโลกโซเชียลกล่าวไว้ว่า ในบรรดาธาตุธรรมชาติกายสิทธิ์ทั้งหลาย หากจัดอันดับให้เหล็กไหลเป็นสุดยอด ส่วนเพชรหน้าทั่งต้องนับเป็นอันดับสอง เป็นของดีที่หายากมาก สรรพคุณนับ108ประการ มีถิ่นกำเนิดจากภาคใต้ ภายในถ้ำที่มีภูเขาล้อมรอบ มีเทพเทวาและคนธรรพ์รักษา การค้นพบเพชรหน้าทั่งในครั้งแรกนั้น พบที่เขาเจ็ดยอดในจังหวัดพัทลุง โดยพระธุดงค์ผู้ทรงจิตอภิญญารูปหนึ่ง ซึ่งจาริกไปบำเพ็ญธรรมในที่นั้น ด้วยภูมิธรรมอันสูงล้ำ ประกอบกับบารมีที่สร้างสมมาอย่างเปี่ยมล้น ทำให้ท่านได้พบของวิเศษนี้เข้าโดยบังเอิญ ท่านรู้ด้วยจิตในธรรมว่า สิ่งที่ท่านพบนั้นเป็นของดีของวิเศษ จึงได้นำมาแจกจ่ายแก่บรรดาสานุศิษย์และญาติโยม ที่มีบารมีสืบเนื่องกันได้รับไว้บูชา เป็นเหตุให้ในเวลาต่อมา คุณวิเศษของเพชรหน้าทั่งได้กระจายขจรไกล เป็นที่ปรารถนาของผู้คนทั่วไป แต่มีไม่มากคนนักที่จะได้เป็นเจ้าของครอบครองบูชา ผู้ไร้วาสนา แม้ได้พบก็กลับไม่เห็นค่าความสำคัญว่าเป็นโลหะธรรมดา สรรพคุณอานุภาพของธาตุศักดิ์สิทธิ์เพชรหน้าทั่งนี้ มีมากมายหลายประการ เป็นรองก็แค่เฉพาะเหล็กไหลเท่านั้น เท่าที่มีผู้ประสบผลมา มีทั้งในด้านอยู่ยงคงกระพัน ป้องกันคุณไสย ขับไล่ไสยเวท เสนียดจันไร ป้องกันภูตผีเขี้ยวงาของสัตว์มีพิษ ผู้มีไว้บูชา หากเก็บรักษาไว้ในบ้าน จะคุ้มครองคนในครอบครัวนั้น อยู่กันอย่างร่มเย็น เป็นที่รักของญาติมิตร และเพื่อนบ้านใกล้เคียง การทำมาค้าขายจะเจริญรุ่งเรือง การงานก้าวหน้า หากพกติดตัว จะแคล้วคลาดอันตรายจากหายนะทั้งปวง เกิดโชคลาภผลอย่างไม่คาดฝัน แม้พบเจอผู้มีคราวเคราะห์ถูกสัตว์มีพิษกัดต่อย ใช้ดูดพิษ โดยการฝนกับน้ำซาวข้าว ทาเป็นยารักษาได้อีกด้วย อาจสรุปได้ว่าเพชรหน้าทั่งมีสรรพคุณกว้างขวาง ชนิดครอบจักรวาล ตามแต่จะอธิษฐานเน้นหนักไปทางใด ซึ่งโดยธรรมชาติของธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้ จะมีอานุภาพคุ้มครองป้องกันอันตรายต่อผู้บูชาได้ตลอดชีวิต สำหรับวิธีบูชานั้น มีการกล่าวไว้ว่าให้นำเพชรหน้าทั่งวางลงในภาชนะ เลี้ยงด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำฝน วางไว้ในที่อันสมควร บูชาด้วยดอกมะลิ ก่อนออกจากบ้าน อาราธนาอานุภาพแห่งเพชรหน้าทั่งให้คุ้มครอง โดยการกล่าวคาถาสามจบดังนี้ จุติจิตตังอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ หากปฏิบัติเป็นประจำ นอกจากจะคุ้มภัยอันตรายแล้ว ยังจะบันดาลโชคลาภให้เกิดแก่ผู้บูชาด้วย ขอขอบพระคุณข้อมูลจากคมชัดลึกออนไลน์นะครับ